สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว Genshin Impact กันทุกคนนะครับ อยู่กับผมตำรากอริล่า ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึง 8 สิ่งที่คุณอาจจะไม่เคยรู้เกี่ยวกับ Xiangling ข้อที่ 8 เทพหอก มาอยู่กันในหัวข้อนี้ Xiangling ได้รับฉายาว่าเทพหอก เพราะใน patch แรก ๆ ของเกมมีตัวละครใช้หอกน้อยมาก บวกกับตัว Xiangling เอง สามารถใช้หอกได้ทุกชิ้นที่อยู่ในเกมตอนนี้ แต่ที่แนะนำจริงๆ จะมีหอกปลาฟาโวนิสหรือหอกที่มีค่าฟื้นฟูพลังงานเป็นออฟรอง โดยที่แนะนำไปแบบนี้ มันมีคำกล่าวไว้ว่า Xiangling ที่ดีคือ Xiangling ที่ ulti ชน ulti ข้อที่ 7 ที่มาของหมีโง่ พูดถึง skill ธาตุของ Xiangling คือการปล่อยหมีน้อยพ่นไฟมา 1 ตัว ซึ่งหมีน้อยตัวนี้จะพ่นไฟ 4 ครั้งไปด้านหน้า โดยมันจะพ่นใส่ทุกอย่างที่พ่นได้ ในบางครั้งมันจะพ่นไฟใส่ของที่ไม่จำเป็น เช่น คบเพลิง กล่องไม้ รวมไปถึงพ่นไปในทิศทางตรงกันข้ามกับ monster ซึ่งจะเป็นปัญหาในการสร้างอณูธาตุของ Xiangling โดยที่หมีน้อยจะให้อณูธาตุไฟ 1 เม็ดต่อการพ่นไฟถูก monster 1 ครั้ง เราจะพบปัญหานี้ในบางครั้งหรือเกือบทุกครั้งไป ข้อที่ 6 ulti แบบ Snapshot อีกหนึ่งหัวข้อที่สำคัญกับ ulti ของ Xiangling เป็นแบบ Snapshot กล่าวคือการกด ulti 1ครั้งจะคำนวณ damage แค่ครั้งเดียวตอนกดได้ และจะยังคงมี damage เท่าเดิมจนกว่า ulti จะหมดลง ข้อควรระวัง ก่อนกด ulti จะต้องแน่ใจว่า Xiangling ของเราจะได้รับ buff ครบทั้งหมดแล้วหรือยัง ข้อที่ 5 ต้องไปคู่กับเบนเน็ต ในที่นี้จะให้เหตุผลก็คือ Xiangling เป็นตัวที่เน้นทำ damage จาก ulti นอกสนามเป็นหลัก แต่ค่า cost ในการกด ulti 1ครั้งสูงถึง 80 หน่วยบวกกับการสร้างเม็ดพลังงานธาตุของตัว Xiangling เอง สามารถทำได้น้อย จึงเหมาะสมที่จะต้องไปคู่กับเบนเน็ตซึ่งเป็นแบตเตอรี่ธาตุไฟที่ดี รวมไปถึงการเอาเบนเน็ตกับ Xiangling เข้าทีมทำให้ทีมได้ buff บวก 20% พลังโจมตีจากการใส่ธาตุไฟ 2 ตัวในทีม ยังไม่หมดเบนเน็ตสามารถเพิ่มโจมตีและ heal ให้กับ Xiangling ด้วยการกด ulti ของตัวเบนเน็ตเอง ก่อนที่จะสลับตัวเอา Xiangling มากด ulti ทำให้ ulti ของ Xiangling มี damage ที่แรงขึ้น ข้อที่ 4 C3 และ C4 Constellation หรือกลุ่มดาวของ Xiangling จะมีประโยชน์ในกลุ่มดาวที่ 3 และสูงสุดในกลุ่มดาวที่ 4 โดย C3 จะให้เลเวล ulti เพิ่มขึ้นอีก 3 เลเวล C4 จะให้ระยะเวลาของ ulti นานขึ้นจาก 10 วิเป็น 14 วิ ซึ่งทำให้ Xiangling ทำ damage ulti นอกสนามได้มากขึ้นสำหรับใครที่ยังไม่ได้ถึง C4 ขอให้คุณโชคดีในการกดกาชานะครับ หัวข้อที่ 3 ทำไมต้อง4 emblem มาอยู่กับ dungeon artifact ที่ถือได้ว่าฟาร์มคุ้มที่สุดณตอนนี้และเป็นเซต artifact ที่แรงที่สุดในภาพรวมของ Xiangling ด้วยเช่นกัน ตัว Xiangling เองเป็นตัวที่ต้องใช้ค่าฟื้นฟูพลังงานที่สูง ในการกด ulti ให้ชนกับ ulti การใส่4 emblem จึงเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากเนื่องจาก 2 ชิ้น ให้ค่าฟื้นฟูพลังงาน 20%การใส่ 4 ชิ้น จะเพิ่มความเสียหายท่าไม้ตายอีก 25%ของประสิทธิภาพการฟื้นฟูพลังงานโดยสามารถเพิ่มได้สูงสุดถึง 75%ข้อที่ 2 ใส่ของแบบไหน Xiangling ตัวละครที่เน้นการกด ulti ทำความเสียหายจากนอกสนามเป็นหลักทำให้การเลือกใส่ artifact จึงสำคัญ โดยหมวกจะเป็นอัตรา cri หรือความแรง cri นาฬิกากรณีใช้หอกที่มีค่าฟื้นฟูพลังงาน ก็จะใช้เป็นนาฬิกาโจมตี หรือฟื้นฟูพลังงานในกรณีที่ค่าฟื้นฟูพลังงานของเรานั้นไม่ถึงระดับที่ ulti ชน ulti ในส่วนของถ้วยให้ใส่เป็นโบนัสความเสียหายไฟ ทั้งหมดที่กล่าวมานี้ให้หาออฟรองเป็นอัตรา cri ฟื้นฟูพลังงาน ความแรง cri และพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์เป็นหลักครับ ข้อสุดท้าย ulti ชน ulti ด้วยค่า cost การกด ulti ที่สูงถึง 80 หน่วยทำให้ค่าฟื้นฟูพลังงานเป็นสิ่งที่สำคัญมากของ Xiangling โดยจะแนะนำ 250 ขึ้นไปสำหรับน้องตัวคนเดียวไม่มีตัวธาตุไฟตัวไหนไปกับน้องด้วย วงเล็บใส่หอกพามอนิสด้วยนะ 200 ขึ้นไปสำหรับแพ็คคู่กับเบนเน็ตแนะนำให้น้องมารับลูกแก้วธาตุด้วยนะ 180 ขึ้นไปสำหรับไปกับท่านไรเดนและเบนเน็ตในทีมเดียวกัน